บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานวันเห็ดตับเต่างาม ที่3เดือนครั้งที่5ณบัดนี้และขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและครอบครัวโดยทั่วกันขอบคุณครับ
6 5 4 3 2 1 0ข้างหลังครับ ปรบมือให้การแสดงเราด้วยครับ
รวยระริน เขากิน กองฟ้า หอม ดิน
มีเทคนิคการทำไงจะทำเป็นไหมทำเป็นไหม
เอาจริงเอาจังเอาจริงเอาจังครับไม่รู้จะกินก้อนไหนก่อนกำลังตกใจเดี๋ยวก่อนนิ่งๆก่อน
ใจเย็นๆนั่นแหละเรา อร่อย ไม่ใช่ของเราเลยนะเว้ย เปียกเปียก ถ้ามันดีดก็ระวังให้ดีตรงขาก็แล้วกัน ทำไมทำเช่นนี้
ใครไม่แย่ไอ้ควาย
ใคร
ดอกนี้กี่ร้อยปีเนี่ย อายุ เท่าป้าเลยดอก